สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถราคาหลักหมื่นนะครับผม คันนี้เป็นนิสสันฟรอนเทียร์จดทะเบียนปี 49 คิงแคปนะครับ ราคาแค่หลักหมื่น วิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบาย รถสภาพดีพร้อมใช้งาน รายละเอียดจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหน ถูกใจคุณหรือเปล่า ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับผม นิสสัน ฟรอนเทียร์คิงแคปสีน้ำเงินคันนี้สีสวยนะครับนี่ เงาวิ่งเลยนะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับรถสวยพร้อมใช้งาน นะครับนี่สวยๆเลยนะครับนะ ส่วนรายละเอียดนะครับมีตำหนิมั่งนะครับนี่มีตำหนิมั่งนะครับ รายละเอียดก็จะมีพวกไฟตาในของเดิม ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับนี่ ไฟตาเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับกระจังหน้าโลโก้พวกนี้มีของเดิมแล้วก็คันนี้จะมี จมูกอินเตอร์คูลเลอร์มานะตัวนี้นะ ป้ายทะเบียนบอยไม้วอแหวนนะครับ5453สกลนคร นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นะภาษีก็ปี 68 นะครับนี่ภาษีปี 68 ไม่ขาดกระจกหน้าดี ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับรถเดิมๆบางๆนะครับนี่ ล้อเป็นล้อแม็กของเดิมนะครับของนิสสันนะครับดอกยางก็ใช้กันเหลือๆนะครับนี่ดอกยางเหลือเยอะอยู่ นะครับตรงนี้จะมีรอยแตกลายงามั่งนิดหน่อยนะครับตำหนิตรงนี้เนาะ นะครับ ประตูไม่ช้ำนะครับ ประตูไม่ช้ำประตูสวยๆไม่ช้ำแล้วก็เป็นกระจกมือหมุน นะ กระจกมือหมุนนะครับคันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะคันนี้ นะครับเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซล นะครับด้านในก็สะอาดสะอ้านดีนะครับนี่นะครับ นะ บอกแคป หนาๆกว้างขวางดีบิ๊กเอ็ม พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับคันนี้เครื่อง 2,500 นะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ King Cab นะครับคันนี้ 85,000 บาทนะครับ มี liner มาให้ด้วยนะครับนี่ ล้อแม็กทั้ง 4 ด้าน นะครับ ไฟท้ายนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งสองด้านเลย นะครับไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งสองด้าน นะครับเปิดฝาท้ายดูแล้วก็ ฝาท้ายไม่ผุนะครับอาจจะมีคราบ ดินคราบหินมั่งนะครับส่วนเม็ดอาร์คพวกนี้ตะเข็บพวกนี้อยู่ครบหมด นะครับตะเข็บอยู่ครบทั้งสองด้านเลย นะครับท้ายเดิม หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ชึบเอา ดูช่วงล่างกันก่อน นะครับ ช่วงล่างไม่ผุนะยางอะไรไม่มีนะครับยางอะไรไม่มี ช่วงล่างดีอยู่นะครับ ช่วงล่างสวยนะครับคันนี้ นะครับสีสวยเลยเงาเลยล่ะ นะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ ราคาแค่หลักหมื่นวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายเลย นะครับใครที่หารถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนใช้งานราคาแค่หลักหมื่น นะครับ ประตูฝั่งทางด้านคนขับก็ไม่ช้ำนะครับไม่มีรอยเจาะ นะครับไม่มีรอยเจาะเลย นะครับเพจพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ เราดูเลขไมล์
เรียบร้อย
เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 322,000 กิโลนะครับ332,000 กิโล นะครับเกียร์ก็เกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีด นะครับพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ นะ เอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง จะสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ เครื่องฟิตครับสตาร์ทติดง่ายชึ่งเดียว นะครับมาตรวัดพวกนี้ใช้ได้หมด ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็แอร์ แอร์เย็นนะครับ พวกนี้เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้นะครับ เบรกมือใช้ได้เอาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไง นี่แหละครับห้องเครื่องของนิสสันฟรอนเทียร์ นะครับคิงแคปคันนี้สีน้ำเงินนี่นะคันนี้มีจมูกอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ นะ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ไม่ไอนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับแล้วก็ ตะเข็บแก้มซ้ายแก้มขวาของเดิมหมดนะครับนี่คานหน้าเดิมนะครับ เพจตัวนี้ยังอยู่ครบเลยนี่ครับนี่นะคานหน้าเดิมนะครับนี่ นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับอาจจะมี ใยรังสไปเดอร์แมนบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับฝากระโปรงเดิมก็ของเดิมอีกนี่ นะครับนี่เพจนี่ก็ของเดิม นะครับฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมเครื่องดีเกียร์ดีวิ่งทางไกลสบายราคาแค่หลักหมื่นเนาะประมาณนี้เนาะ สำหรับท่านนะครับที่สนใจนิสสันฟรอนเทียร์สีน้ำเงินคันนี้นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 85,000 บาท 85,000 บาทนะครับรถจอดอยู่สกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผมใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 85,000 บาทพร้อมโอนนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนิสสันฟรอนเทียร์นะครับรถสวยจริงๆนะครับคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ